Smart Soil การลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร ผ่านการเพาะเชื้อจุลินทรีย์ในดิน การเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันสินค้าเกษตรให้เกษตรกรไทย ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้น คุณภาพมาตรฐานที่ดีขึ้น ล้วนแต่ต้องใช้องค์ความรู้ด้านการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เข้าช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต อาทิเช่น การใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสม การใช้พันธุ์ดี ใช้ปุ๋ยตามการวิเคราะห์ค่าดิน การถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องดิน ปุ๋ย การผลิตสารอินทรีย์เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตพืช การรวมกลุ่มแบบแปลงใหญ่ และการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเป็นต้น จากที่กล่าวมาข้างต้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับงานวิจัยด้านการพัฒนาดินให้มีคุณภาพสูง เพราะถือเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญที่ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีนัยยะสำคัญ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับดินคุณภาพสูงที่เรียกว่า Smart Soil กันนะครับ ว่าคืออะไรและมีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ ขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อรองศาสตราจารย์ดรภรดาติตบุตรนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
เล่าให้พวกเราฟังถึงจุดเริ่มต้นที่มาวิจัยในเรื่องนี้หน่อยครับ
จริงๆแล้วในมทสเราเนี่ยค่ะก็มีการผลิตดินปลูกที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วนะคะ เรามีการใช้องค์ประกอบที่เป็นวัตถุดิบต่างๆ ที่มีคุณภาพเนี่ยมาผลิตเป็นดินปลูกมทสนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับดินปลูกนี้ได้นะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเรามีงานวิจัยทางด้านจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราสามารถนำจุลินทรีย์นี้ค่ะมาผสมนะคะกับดินปลูกของมทสกลายเป็น Smart Soil ได้
เอาจุลินทรีย์มาผสมกับดินเป็นจุลินทรีย์ประเภทไหนบ้างและมีกี่ตัวบ้างครับ
เป็นจุลินทรีย์ที่เราคัดเลือกมาแล้วในห้องปฏิบัติการนะคะว่าเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการตรึงไนโตรเจนนะคะความสามารถในการละลายฟอสเฟตความสามารถในการผลิตฮอร์โมนพืชนะคะรวมทั้งการลดความเครียดให้กับพืชได้ โดยเชื้อที่เราใช้ค่ะตัวแรกก็จะเป็นกลุ่มของเชื้อ Bradyrhizobium นะคะตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการเข้าไปเป็น endophyte นะคะหรือเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อของพืชได้ โดยที่เราทดสอบมาแล้วเนี่ยค่ะว่ามันสามารถที่จะตรึงไนโตรเจนนะคะได้ แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยถ้าเราไปปลูกพืชตระกูลถั่วเนี่ยค่ะจะมีความสามารถมากกว่า ในขณะที่เชื้ออีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นเชื้อ Bacillus velezensis ค่ะ เอส หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะเชื้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่ม พี จี พี อาร์ ที่มีคุณสมบัติในการที่จะละลายฟอสเฟตแล้วก็สร้างฮอร์โมนพืชได้ แล้วก็สามารถลดความเครียดให้กับพืชได้ด้วย แล้วก็เชื้ออีกตัวหนึ่งค่ะที่ถึงแม้จะไม่ได้มีผลในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชโดยอ้อม ก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มาค่ะเชื้อไตรโคเดอร์มาสามารถที่จะป้องกันนะคะการเข้าทำลายของโรคพืชนะคะโดยเฉพาะโรครากเน่าได้
ฟังดูแล้วน่าสนใจดีไหมครับ งั้นเรามาลองฟังวิธีการผลิต Smart Soil กันนะครับ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมดินปลูกครับ
สวัสดีค่ะ นิสานะคะ เจ้าหน้าที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ Smart Soil เราจะต้องเตรียมวัตถุดิบก็คือดินปลูกนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมได้แก่ดินร่วน มูลสัตว์ แกลบดิบขุยมะพร้าว ขี้เถ้าแกลบ แล้วก็กากหม้อกรองโรงงานน้ำตาลนะคะ เราก็จะต้องนำมาหมักไว้ สี่สิบห้า วันนะคะ ก็จะได้ดินปลูกคุณภาพอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำขึ้นลำเลียงสายพานนะคะ เพื่อแยกขนาดขนาดที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เราจะไม่นำมาผสมกับจุลินทรีย์ชีวภาพค่ะ
ดินปลูกพร้อมแล้ว เราเอาผสมหัวเชื้อกันครับ
ดรเจจิราวงศ์ดีค่ะ เป็นหนึ่งในทีมวิจัยแล้วก็ผลิตและคิดค้นสูตรปุ๋ย Smart Soil ค่ะ เริ่มต้นเราจะต้องแยกดินปลูกมอเตอร์สอออกเป็นก้อนเล็กและก้อนใหญ่ค่ะ ก้อนเล็กก็จะเตรียมสำหรับผสมหัวเชื้อ โดยจะผสมหัวเชื้อชนิดเหลวประมาณ หนึ่ง ลิตร แล้วก็ผสมหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาอีก สาม ขีดค่ะ
ในอนาคตจะมีการพัฒนา Smart Soil อย่างไรบ้างครับ
จะมีการพัฒนาเพิ่มเติมโดยการที่เราจะเติมผลิตภัณฑ์ของเชื้อไมคอไรซาเข้าไป เพื่อที่จะสามารถเอาไปใช้กับกลุ่มไม้ผลได้มากขึ้น แล้วก็จะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีที่จะทำให้เชื้อเนี่ยค่ะมีชีวิตอยู่รอดได้ในผลิตภัณฑ์นานขึ้น เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปใช้ในแปลงเนี่ยเชื้อก็จะได้มีโอกาสในการที่จะส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้นานขึ้นค่ะ
เกษตรกรจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
Smart Soil นะคะ เกษตรกรสามารถที่จะนำไปใช้รองก้นหลุมสำหรับการผลิตต้นกล้า แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ปลูกกับพืชทั่วไปได้นะคะ ตรงนี้ก็ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ค่ะ
ดินคุณภาพสูงหรือ Smart Soil ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้แก่เกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิต ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังมีปัจจัยการผลิตอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมศักยภาพการแข่งขันให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ